สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสอนถักโครเชต์มือใหม่หัดถัก เราจะมาถักหมวกถวายพระกันค่ะเพื่อนๆ สำหรับการถักหมวกในคลิปนี้ เราใช้การถัก half double crochet พันหัวเข็มควักธรรมดา ตัวย่อคือเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอ หรือที่เราเรียกกันว่าโค้ดทีค่ะเพื่อนๆ เป็นการถักลายเดียวกันทั้งใบเลยค่ะ ลักษณะการถักก็คือจะไม่มีรอยเชื่อมต่อตะเข็บนะคะ เราจะถักเป็นการถักลายก้นหอยถักวนไปเรื่อยๆค่ะ โดยเราจะแบ่งออกเป็นสอง part ใน part ที่หนึ่งจะเป็นการถักเพื่อให้หมวกมีความกว้าง part ที่สองเป็นการถักให้หมวกมีความสูงหรือความยาวนะคะ รูปแบบชิ้นงานของเราเมื่อถักเสร็จสามารถใช้ได้ในสภาพที่มีอากาศหนาวเย็น และในสภาพที่มีอากาศร้อน สามารถใช้คลุมแดดได้ค่ะเวลาที่ใช้งานก็สามารถปรับขนาดความสูงของหมวกได้โดยพับขึ้นมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวชิ้นงานจะมีความเรียบร้อย เป็นลวดลายที่เรียบง่าย เหมาะแก่การนำไปทำบุญถวายพระค่ะ ขนาดของชิ้นงาน ความกว้าง เก้าจุดห้า นิ้ว ความสูง แปดจุดห้า นิ้วค่ะ อุปกรณ์ เราใช้ไหมพรมสี่พาย เราเลือกสีที่ใกล้เคียงกับจีวรพระค่ะ ใช้เข็มโครเชต์สองหัว เบอร์ ห้าทับศูนย์ และเบอร์ หกทับศูนย์ ค่ะ เวลาที่เราถักเราใช้เบอร์ ห้าทับศูนย์ เป็นหลักในการถักค่ะ ใช้เข็มเย็บผ้าพร้อมด้วยกรรไกรค่ะ ในบางครั้งที่เราถักชิ้นงานค่ะเพื่อนๆ เราอาจจะดึงเส้นไหมพรมที่อยู่ด้านนอกเลย แล้วก็เอามาถัก ทีนี้พอเราถักไปเนี่ย ตัวกลุ่มของไหมพรมอ่ะ เขาก็จะกลิ้งไปเรื่อยเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวในคลิปนี้จะขอแนะนำวิธีการดึงไหมพรมที่อยู่เส้นด้านใน เราดึงออกมาแบบนี้นะคะ สักสองครั้ง แล้วก็หาตัวเส้นด้านใน ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะ ดึงยุ่งยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอเราถักไปแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดความสะดวกสบายในการสาวไหมและถักได้ง่ายขึ้นค่ะเพื่อนๆ เรามาเริ่มต้นถักไปพร้อมๆกันค่ะ ให้เราคล้องไหมไว้ที่มือทำเป็นห่วงวงกลม จิ้มเข็มลงไปตรงกลาง พันหัวเข็มเกี่ยวไหมเข้ามา เราจะถักโซ่ขึ้นมาจำนวนห้าครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า เมื่อเราได้ครบห้าครั้งแล้ว ให้เรา จิ้มเข็มลงไปที่โซ่แรกนะคะ แล้วก็ พันหัวเข็มดึงรอดมาทั้งสองห่วงค่ะ ทำเป็นห่วงวงกลมแบบนี้ขึ้นมาก่อนค่ะเพื่อนๆ ถักโซ่ขึ้นมาหนึ่งครั้ง เราเริ่มถักแถวที่หนึ่งกันค่ะ แถวที่หนึ่ง ให้เราจิ้มเข็มลงไปตรงกลาง เกี่ยวไหมเข้ามา พันหัวเข็มดึงรอดสองห่วง หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง ทำเหมือนเดิมค่ะ หลักที่สาม จิ้มเข็มลงไปเหมือนเดิมค่ะ เกี่ยวไหมเข้ามา พันหัวเข็มดึงรอดสองห่วง หลักที่สี่ค่ะ พันหัวเข็มดึงรอดสองห่วง ถักหลักที่ห้าค่ะ และหลักที่หกค่ะ หลักที่เจ็ดค่ะ เราถักแถวที่หนึ่ง เราถักเป็นควักธรรมดานะคะ หลักที่แปดค่ะ หรือเราเรียกว่าโค้ด X นั่นเอง หลักที่เก้าค่ะ และหลักที่สิบค่ะ ถักให้ได้สิบหลักนะคะเพื่อนๆ และเราก็ดึงค่ะ ต่อไปค่ะ เราถักแถวที่สองกัน ให้เราพันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไป ที่โซ่หลักแรกนะคะ แล้วก็ ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จะมีสามเส้นอยู่บนเข็มเรานะคะ ให้เราพันหัวเข็มค่ะ และดึงรอดทั้งสามเส้นเลย เป็นการถัก half double crochet เศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอหรือโค้ด T ค่ะ แถวนี้เราเป็นการถัก V นะคะ เราจะถักซ้ำลงไปที่ช่องเดียวกัน ถักเหมือนเดิมค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ พันหัวเข็มจิ้มเข็มลงไป กว้ากไหมขึ้นมาค่ะ มีไหมอยู่สามเส้นบนเข็มนะคะ พันหัวเข็มดึงรอดทั้งสามห่วงออกมาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้หนึ่ง V แล้วค่ะ ต่อไปถักในหลักถัดไปค่ะเพื่อนๆ เป็น V ที่สองนะคะ จิ้มเข็มลงไป คว้ากไหมขึ้นมาค่ะ พันหัวเข็มดึงรอดทั้งสามเส้นหรือทั้งสามห่วงเลยค่ะเพื่อนๆ ถักซ้ำอีกครั้งหนึ่งลงไปที่ช่องเดียวกันค่ะ ลักษณะการถักแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าการถักโค้ด V สำหรับในคลิปนี้เราใช้สัญลักษณ์ half double crochet ตัวย่อเศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอหรือโค้ด T เป็นการถักค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราถักวนให้ครบรอบของแถวที่สองเลยค่ะ ตอนนี้เราถักมาครบรอบของแถวที่สองแล้วค่ะเพื่อนๆ และเพื่อให้เกิด การง่ายต่อการจำว่าเรามาถึงรอบแถวแล้วหรือยัง เราจะใช้สัญลักษณ์ไหมต่างสีมาร้อยไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าตรงนี้คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดค่ะเพื่อนๆ ต่อไปแถวที่สาม แถวที่สามเราถัก T แล้วก็ถัก V เราเริ่มจากโค้ด T ก่อนค่ะ ถักโค้ด T ขึ้นมาหนึ่งครั้ง หรือหนึ่งหลักนะคะ แล้วตามด้วยการถัก V ค่ะ พันหัวเข็มจิ้มเข็มลงไปในช่องถัดไป กวักไหมขึ้นมา พันหัวเข็มดึงรอดทั้งสามห่วง ซ้ำลงไปในช่องเดียวกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ เป็นการถัก T และถัก V ต่อไปเราก็วนมาที่การถัก T ค่ะ เสร็จแล้วต่อด้วยการถัก V ค่ะ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งในช่องเดียวกันค่ะ ก็จะเป็น V นะคะ และเราก็ถัก T ค่ะ ถัก T ลงไปค่ะ ตามด้วยการถัก V ค่ะเพื่อนๆ ให้เราถักสลับไปมาลักษณะแบบนี้นะคะ ถัก T หนึ่งครั้งแล้วก็ถัก V จนครบรอบวงของแถวที่สามค่ะ พอเราถักมาถึงจุดที่เราทำสัญลักษณ์ไหมต่างสีไว้ ก็จะเป็นการครบรอบวงในแถวที่สาม ต่อไปเราถักแถวที่สี่กันค่ะ แถวที่สี่เราถัก T สองครั้ง และตามด้วยการถัก V ค่ะเพื่อนๆต่อนะคะ ถัก T ค่ะ หนึ่ง T หลักถัดไป สอง แล้วตามด้วยถัก V ค่ะ ถัก V ค่ะ ซ้ำลงไปในช่องเดิมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการถัก T สองครั้งหรือสองหลักค่ะ หนึ่ง T หลักที่สอง ให้เราถักสลับกันแบบนี้ไปจนครบรอบวงของแถวที่สี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราถักมาครบรอบของแถวที่สี่แล้วค่ะเพื่อนๆ จะสังเกตว่าตัวชิ้นงานใน part ที่หนึ่งของเรา ก็จะมีความขยายกว้างขึ้นออกมาบ้างแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะถักในส่วนของแถวที่ห้ากันค่ะเพื่อนๆ สำหรับในแถวที่ห้านะคะ ก็จะเป็นการถัก T สามครั้ง แล้วตามด้วยการถัก V ค่ะ ตอนนี้เราถักมาครบรอบวงของแถวที่ห้าค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะถักในแถวที่หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะเพื่อนๆ โดยจะทำการขึ้นสัญลักษณ์ไว้ว่าแต่ละแถวถักอย่างไรบ้างตามภาพที่แสดงอยู่นี้ค่ะ แล้วเราไปพบกันตอนที่เราถักแถวที่สิบค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราถักแถวที่สิบค่ะ แถวที่สิบเราถักที แปดครั้งแล้วตามด้วย V ค่ะ แถวที่สิบ เป็นแถวสุดท้ายของพาร์ทที่หนึ่งค่ะ ที่เราจะถักขยายความกว้างของตัวหมวกกันค่ะเพื่อนๆ เราก็จะถักที แปดครั้งหรือแปดหลัก พอเสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยการถัก V ถักสลับแบบนี้ไปจนครบรอบวงของแถวที่สิบค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราถัก part ที่หนึ่งแถวที่สิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาลองวัดดูค่ะ ความกว้างของตัวหมวกก็จะอยู่ที่ หก นิ้วค่ะเพื่อนๆ สำหรับการถักหมวกในรูปทรงลักษณะแบบนี้นะคะ คือการถักวนรอบไป หากเพื่อนๆต้องการที่จะถักให้มีความกว้างมากกว่า หก นิ้ว สามารถถักเพิ่มขยายแถวออกไปได้อีกค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการถักใน part ที่สองค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่แถวที่ สิบเอ็ด ถึงแถวที่ ยี่สิบเก้า เราจะถัก half double crochet เศษหนึ่งส่วนสองพอหนึ่งคอ หรือที่เราเรียกว่าโค้ด T ค่ะ วิธีการถักก็คือเราจะถักโค้ด T หนึ่งหลักต่อหนึ่งช่องค่ะ โดยจะไม่มีการเพิ่มขยายความกว้างของตัวหมวกอีกแล้วค่ะ เราจะถักเพื่อให้ได้ความสูงของหมวกแทนค่ะเพื่อนๆ ภาพที่แสดงอยู่เป็นการถักในแถวที่ สิบเอ็ด เสร็จแล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่าตัวหมวกเริ่มที่จะเป็นทรงขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ เรามาถักไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราถักมาถึงแถวที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการถักหลักสุดท้ายของแถวที่ ยี่สิบเก้า กันค่ะเพื่อนๆ เราถักโค้ดทีตามปกติค่ะเพื่อนๆ แต่ทีนี้ในจังหวะที่เรา ควักไหมขึ้นมาแล้ว ก็จะสังเกตว่ามีไหมอยู่บนเข็มสามเส้นใช่ไหมคะ ในเส้นที่ใกล้กับหัวเข็มตรงนี้ค่ะ ให้เราดึงเขาแนบชิดกับตัวแถวเลย และอย่าลืมนำไหมต่างสีมาคั่นเป็นสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาถักแถวสุดท้ายกันค่ะเพื่อนๆ แถวสุดท้ายของ part ที่สองนะคะ หรือแถวที่ สามสิบ นั่นเอง จะเป็นการถัก single crochet ควักธรรมดา หรือโค้ด X นะคะ ลงบนแถวค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับการถักขอบของหมวกค่ะเพื่อนๆ จะเพิ่มความเป็นระเบียบและความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเรากันค่ะ พอเราถักมาถึง รอบวงของแถวหรือจุดที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ ให้เราถักซี รอหอเลื่อนห่วง เพื่อปิดชิ้นงานของแถวและถักโซ่ล็อกไว้หนึ่งครั้งค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ชิ้นงานของเราถักเสร็จแล้วค่ะ เราใช้กรรไกรตัดไหมออกค่ะเพื่อนๆ เหลือไหมอยู่จำนวนเท่านี้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราใช้เข็มเย็บผ้ามาร้อยเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ ชิ้นงานของเราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาในการถักไม่นาน สามารถนำไปทำบุญถวายพระได้ค่ะเพื่อนๆ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ